The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า การสร้างสำนัก เย่ฟู่เทียนรู้ว่าเจวี่ได้ฝึกฝนเทคนิคอย่างลับๆเธอควรจะได้รับเทคนิคนี้เมื่อเธอฝึกข้างนอกกับเซียชิงหยวนอีกครั้งเป็นเพราะเธอฝึกฝนเทคนิคที่เธอสนใจจากราชินีระหว่างการต่อสู้ที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ อาจเป็นเหตุผลที่เธอยังคงอยู่ในโลกนี้มิฉะนั้นร่องรอยสุดท้ายของจิตวิญญาณของเธอจะกระจัดกระจายไปในจักรวาลเป็นเวลานาน ถ้าเขาคิดอย่างนั้นสิ่งที่บุคคลผู้มีอิทธิพลบอกเขาอาจเป็นเรื่องจริงเทคนิคนั้นเป็นเหตุผลเดียวที่เจียวี่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สามารถพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้ในท้องฟ้าอันบริสุทธิ์ของพรหมนอกเหนือจากราชินียังมีเทพธิดาจิวเทียนและเทพธิดาฉินเหออีกด้วย อย่างไรก็ตามทำไมเจียวี่ถึงกลายเป็นลูกศิษย์ส่วนตัวของราชินีและบุคคลสำคัญในท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมทำไมราชินีถึงสนใจเธอมาก อย่างไรก็ตามหากเป็นกรณีนี้ราชินีก็กังวลมิใช่หรือว่าเขาจะค้นพบความจริงหากเธอส่งเจียวี่ไปฝึกเคียงข้างเขาหรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย เย่ฟู่เทียนมองไปในทิศทางที่เจียวี่อยู่เขารู้ว่าราชินีแห่งท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมได้รับชัยชนะเขาจะทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับสถานการณ์นี้แม้ว่าเขาจะรู้เรื่องนี้แล้วก็ตามจู่โจมเจียวี่ อีกทางหนึ่งเขาสามารถไปที่ท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมและโจมตีราชินีอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าเจียวี่จะหายไปทั้งหมดหรือไม่ถ้าเขาทำอย่างนั้น ในขณะนี้หัวใจของเย่ฟู่เทียนยุ่งเหยิง มันผิดความคิดแวบผ่านสมองของเย่ฟู่เทียนเขาจำบางอย่างได้ในอดีตเขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเจียวี่ถึงสองครั้ง นั่นหมายความว่าแม้ว่าเจียวี่จะถูกควบคุมโดยราชินีแห่งท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมแต่เธอก็ไม่ได้สูญเสียความรู้สึกของตัวเองอย่างเต็มที่อาจมีเศษเสี้ยวของสติซ่อนอยู่ภายในเธอ นั่นคือเหตุผลที่เขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเจียวี่ รัศมีแห่งความหวังส่องประกายในใจเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ไม่มีใครในบริเวณโดยรอบรบกวนเย่ฟู่เทียนเหตุการณ์นี้ทำให้นักสู้ที่มีอำนาจทั้งหมดตกใจภรรยาของเย่ฟู่เทียนถูกควบคุมโดยราชินีแห่งฟ้าบริสุทธิ์ของพรหม เทพธิดาฉินเจ้าสามารถฝึกร่วมกับเธอในสำนักได้เย่ฟู่เทียนมองไปทางกลุ่มจากท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมและกล่าวฉินเหอหันกลับมามองเย่ฟู่เทียนด้วยดวงตาที่สวยงามของเธอเธอลังเลเล็กน้อยเธอต้องการฝึกกับเย่ฟู่เทียนในอดีตแต่ราชินีไม่ปล่อยเธอ เจ้าก็อยู่ได้เช่นกันเทพธิดาที่อยู่เคียงข้างฉินเหอบอกกับเธอ ไม่เป็นอะไรฉินเหอพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเธอรู้สึกขัดแย้งอย่างมากสิทธิ์ที่ราชินียอมรับคือภรรยาของเย่ฟู่เทียน ไม่น่าแปลกใจเลยที่เย่ฟู่เทียนเคยถามถึงเธอในอดีตเมื่อมันปรากฏออกมาทุกอย่างก็เป็นความจริง เย่ฟู่เทียนละสายตาทันทีเมื่อเห็นฉินเหอพอยักหน้าวันนี้มีนักสู้ที่ทรงพลังมากมายมาแสดงความยินดีกับเขาในฐานะเจ้าภาพบัดนี้ไม่ใช่เวลามาคุยเรื่องส่วนตัวทั้งจักรพรรดิไท่ซวนและตระกูลโตมาที่นี่ด้วยความเคารพเขา ทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้เกี่ยวกับเจียวี่คือการพิจารณาสถานการณ์อย่างช้าๆเนื่องจากราชินีแห่งท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมได้ส่งเธอมาที่นี่เพื่อฝึกฝนเขาจึงมีเวลาในอนาคตที่จะสอบสวนเรื่องนี้ ผู้อาวุโสเย่ฟู่เทียนกล่าวเขานำนักสู้ที่ทรงพลังไปยังพื้นที่ที่จะจัดงานเลี้ยง ในความเป็นจริงไม่เพียงแต่ตระกูลโตและภูเขาไท่ซวนเท่านั้นที่มาถึงเมืองอาณาสวรรค์ในวันนี้นักสู้ที่ทรงพลังหลายคนจากกลุ่มชั้นยอดของอาณาจักรอื่นก็มาถึงและปะปนกันไปในฝูงชน ระลอกคลื่นขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในอาณาจักรอาณาสวรรค์หลังจากที่เย่ฟู่เทียนออกจากสำนักเซินเทียนได้แพร่กระจายไปยังอาณาจักรอื่น ปัจจุบันอาณาจักรอาณาสวรรค์เกือบจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแม้ว่าเป้าหมายหลักของสำนักอาณาสวรรค์คือการเผยแพร่คำสอนแต่ทุกฝ่ายในอาณาจักรอาณาสวรรค์ก็ยืนอยู่ข้างเดียวกันด้วยความช่วยเหลือจากสำนักอาณาสวรรค์พวกเขาได้กลายเป็นมหาอำนาจ ตอนนี้นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ระดับการฝึกฝนของเย่ฟู่เทียนยังค่อนข้างต่ำเขามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับกลุ่มชั้นยอด สำนักอาณาสวรรค์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้มีเพียงคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกเท่านั้นดังนั้นเย่ฟู่เทียนได้เชิญจักรพรรดิไท่ซวน ในที่สุดวันที่สำนักอาณาสวรรค์จะจัดตั้งขึ้นก็มาถึง เมืองอาณาสวรรค์เต็มไปด้วยผู้ฝึกฝนจากทั่วทุกมุมโดยเฉพาะผู้ที่มาจากพื้นที่รอบๆสำนักอาณาสวรรค์เมืองถูกเติมเต็มด้วยฝูงชนไม่มีใครสามารถหาที่ว่างบนถนนจากฟากฟ้าได้ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยมนุษย์ เรื่องใหญ่โตเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอาณาจักรอาณาสวรรค์อย่างน้อยที่สุดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา แสงแดดส่องลงมายังบริเวณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนครหลวงแห่งราชวงศ์อาณาสวรรค์มาสร้างภาพที่ยิ่งใหญ่บริเวณโดยรอบยังมีออร่าโบราณและความผันผวนของประวัติศาสตร์ แน่นอนเมืองอาณาสวรรค์ไม่ใช่นครหลวงของราชวงศ์อาณาสวรรค์อีกต่อไปมันจะกลายเป็นเมืองชั้นนอกของสำนักอาณาสวรรค์ชะตากรรมของเมืองนี้เชื่อมโยงกับชะตากรรมของสำนักอาณาสวรรค์อย่างแยกไม่ออก อาคารที่สูงที่สุดในสำนักมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันเป็นห้องสมุดโครงสร้างของอาคารดูเหมือนหน้าม้วนหนังสือโบราณที่ซ้อนกันเป็นชั้นนอกที่จุดสูงสุดของห้องสมุดมีม้วนหนังสือโบราณที่เปิดอยู่ซึ่งสูงสิบจาง ในขณะนี้หลายคนกำลังยืนอยู่หน้าหนังสือโบราณผู้คนนับไม่ถ้วนมองข้ามพวกเขาเห็นบุคคลชั้นยอดหลายคนเช่นเย่ฟู่เทียนที่มีผมสีขาวปรมาจารย์มังกรแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์จากแดนปีศาจจักรพรรดิช้างศักดิ์สิทธิ์จอมมารทองคำจากพันธมิตรปีศาจสวรรค์เจ้าแห่งหนึ่งหมื่นภูเขาศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิไท่ส่วนผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทันสวรรค์และกูตงหลิว แต่ละคนมีสถานะพิเศษด้านล่างพวกเขาที่ชั้นล่างของห้องสมุดเป็นกลุ่มนักสู้ที่มีอำนาจมากกว่าพวกเขาเป็นบุคคลผู้มีอิทธิพลจากกลุ่มชั้นยอดเจียงเฉิงจื่อและฮั่วเจียงซานจากประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อันกว้างใหญ่อยู่ที่นั่นทั้งสองคนเคยเป็นหัวหน้าประตูสวรรค์ หลายคนมีความเข้าใจเล็กน้อยเมื่อได้เห็นที่เกิดเหตุ ทุกคนที่อยู่ในระดับสูงสุดยกเว้นเย่ฟู่เทียนล้วนเป็นผู้ฝึกตนของทั้งองค์กรซึ่งรวมถึงกูตงลิวตอนนี้เขาเป็นอาจารย์เพียงคนเดียวของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์กว้างใหญ่ ผู้คนในระดับต่อไปคือขุมพลังของฝ่ายต่างๆผู้อาวุโสโปรดจารึกคำพูดของท่านเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มปรมาจารย์มังกรจักรพรรดิช้างศักดิ์สิทธิ์จอมมรริกาทองคำและเจ้าแห่งหนึ่งหมื่นภูเขาศักดิ์สิทธิ์เดินไปที่หน้าปกของหนังสือโบราณแต่ละคนจารึกคำพวกเขามันแข็งแกร่งเอาแต่ใจข่มเหงและวิจิตรงดงาม ปรมาจารย์มังกรจารึกคำว่าสวรรค์คำนี้มีน้ำหนักที่หาตัวจับยากจะอมมรริกาทองคำจารึกคำว่าอนัตเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์สีทองตกลงมาและทำให้หนังสือโบราณเปล่งแสงอันเจิดจ้า จักรพรรดิช้างศักดิ์สิทธิ์เริ่มคำว่าสำนักด้วยความเย่อหยิ่งครอบงำปรมาจารย์แห่งหนึ่งหมื่นภูเขาศักดิ์สิทธิ์เขากล่าวจบเขาเปล่งรัศมีและเจตจำนงของเขา คำพูดที่เปล่งรัศมีและความรุ่งโรจน์อย่างสุดขั้วมันทำให้หัวใจนับไม่ถ้วนเต้นระรัวด้วยความหลงไหล สำนักอนัสวรรค์ โปรดจารึกคำพูดของท่านจักรพรรดิเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มทุกคนจ้องมองไปที่จักรพรรดิไท่ซวน จักรพรรดิไท่ซวนพยักหน้าเขาจารึกคำในหนังสือคำที่เขาจารึกนั้นดูเหมือนจะลอยอยู่นอกหนังสือ เส้นทาง เมื่อคำนั้นมาถึงหนังสือเจตจำนงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็เข้าครอบงำบริเวณโดยรอบสำนักอนาสวรรค์ทั้งหมดดูเหมือนจะถูกห่อหุ้มด้วยความงดงามของคำว่าเส้นทางในขณะนี้ผู้คนนับไม่ถ้วนมองดูคำว่าเส้นทางหลายคนถึงกับต้องการนั่งลงและฝึกฝน นั่นเป็นความจริงแม้แต่กับนักสู้ที่ทรงพลังที่ขั้นเหรินหวง เย่ฟู่เทียนยิ้มออกมาย้อนกลับไปที่ภูเขาไท่ซวนจักรพรรดิไท่ซวนสลักคำบนท้องฟ้าเมื่อเขาผ่านคอขวดของเขาตอนนี้เขาได้เชิญจักรพรรดิไท่ซวนมาที่นี่อย่างพยายามแล้วเขาไม่สามารถปล่อยเขาไปดังนั้นเขาจึงได้เชิญแขกคนแรกของสำนักอนาสวรรค์เพื่อจารึกคำว่าเส้นทาง ด้วยวิธีนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คำพูดในหนังสือบอกเป็นในว่าสำนักอนาสวรรค์เป็นสถานที่สำหรับเผยแพร่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ กลุ่มหันกลับมาและมองไปทางไกลมีบุคคลนับไม่ถ้วนในเมืองอาณาสวรรค์มีกลุ่มจากฟากฟ้าสู่พื้นดินพวกเขาทั้งหมดได้เห็นเหตุการณ์ของอาณาจักรอาณาสวรรค์ ฟู่เทียนเจ้าสามารถประกาศได้ผู้คนนับไม่ถ้วนมองไปที่เย่ฟู่เทียนแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบทบาทเป็นเจ้าสำนักคนแรกของสำนักอาณาสวรรค์เนื่องจากระดับการฝึกฝนของเขา แต่การก่อตั้งสำนักอนัสวรรค์นั้นส่วนใหญ่มาจากเขาในขณะนี้เป็นธรรมดาที่เขาจะก้าวออกมาประกาศการสร้างสำนักอนัสวรรค์ ไม่เป็นอะไรเย่ฟู่เทียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเขาไม่ได้ถือกลับเขาก้าวไปข้างหน้าและยืนอยู่บนท้องฟ้าคนเดียวเขามองลงไปที่ฝูงชนที่ไร้ขอบเขต สายลมพัดผ่านมาผมขาวของเขาปลิวไสวและเสื้อคลุมของเขาก็ปลิวไปตามสายลมสายตานับไม่ถ้วนจับจ้องมาที่เขา บุคคลผู้มีเสน่ห์ดึงดูดผู้นี้ซึ่งเพิ่มขึ้นภายในอาณาจักรอาณาสวรรค์ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีและมีชื่อเสียงของเขากระจายไปทั่วอาณาจักรจักรพรรดิสูงสุดทั้งเก้าได้เปลี่ยนอาณาจักรอาณาสวรรค์ทั้งหมด ซูเก๋อหมิงเย่ยืนอยู่ภายในสำนักและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเย่ฟู่เทียนไม่ได้ออกจากอาณาจักรมังกรแดงมาหลายปีแล้วแต่เขามาไกลถึงขนาดนี้แล้ว เขาดำเนินชีวิตตามชื่อเสียงของเขาอย่างแน่นอนอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากดินแดนแห้งแล้งตะวันออกรัฐแห้งแล้งและรัฐทั้งเก้าเป็นแบบนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน นอกจากนี้เขาจะเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ที่เป็นของเขา ปรมาจารย์ดาบหลี่เหินยาย่าหยูเซิงเย่อูเฉินหวงจิวเก๋อหวังชวนและคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนกับเย่ฟู่เทียนมาหลายปีมองดูร่างบนท้องฟ้าหัวใจของพวกเขาก็เต็มไปด้วยอารมณ์เช่นกัน พี่ชายมีรอยยิ้มสดใสในดวงตาของหลงหลินเอ๋อดวงตาของเธอมีน้ำตาเธอไม่สามารถช่วยได้แม้ว่าเธอจะไม่เศร้า ภายในกลุ่มคนที่มาจากท้องฟ้าบริสุทธิ์ของพรหมเมหวาเจียวี่ยังจ้องมองไปที่ร่างนั้นด้วยดูเหมือนจะมีระลอกคลื่นในดวงตาของเธอแต่เธอรีบระงับไว้ดวงตาของเธอกลับเย็นชาและไร้อารมณ์อีกครั้ง วันนี้สำนักอนัสวรรค์ได้ถูกสร้างขึ้นนออย่างตั้งใจแล้วเราจะเผยแพร่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ในอาณาจักรอาณาสวรรค์เย่ฟู่เทียนประกาศโดยตรงโดยไม่มีคำพูดฟุ่มเฟือยใดๆจักรพรรดิไทซวนจะเป็นเจ้าสำนักรับเชิญคนแรกของสำนักอาณาสวรรค์ปรมาจารย์มังกรจอมมารอสูรอีกาทองคำจักรพรรดิช้างศักดิ์สิทธิ์เจ้าแห่งหนึ่งหมื่นภูเขาศักดิ์สิทธิ์และเจ้าแห่งประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์อันกว้างใหญ่ประกอบขึ้นเป็นรองเจ้าสำนักรับเชิญคนแรกของสำนักอาณาสวรรค์ชุดแรกผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของทานสวรรค์จะกลายเป็นเจ้าสำนักของสำนักอาณาสวรรค์ หัวใจของทุกคนที่อยู่ที่นี่สั่นคลอนคลังแสงนี้ดูเหมือนจะประกอบด้วยทุกฝ่ายชั้นยอดในอาณาจักรอาณาสวรรค์ประมาจารย์ของกลุ่มต่างๆประกอบเป็นรองเจ้าสำนักรับเชิญชุดแรกในขณะที่ผู้อาวุโสแห่งสายทานสวรรค์รับหน้าที่เป็นเจ้าสำนัก ทุกคนล้วนเป็นบุคคลผู้มีอิทธิพล ในขณะนั้นเองรัศมีอันเจิดจ้าของแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องลงมาจากฟากฟ้าร่างหนึ่งลอยลงมาจากท้องฟ้าผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนมองไปในทิศทางนั้นเพียงเห็นแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวแรงกดดันไม่ได้ถูกปล่อยออกมาโดยเจตนามันเป็นโดยกำเนิด ตระกูลโตแห่งอาณาจักรซีเหวยขอแสดงความยินดีด้วยคนที่อยู่ข้างหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่สดใสตระกูลโตเต็มใจที่จะนำเสนอเทคนิคโบราณนับพันสิ่งประดิษฐ์พิธีกรรมระดับเหรินหวงร้อยชิ้นสิ่งประดิษฐ์ระดับนักบุญนับพันผู้อาวุโสสองคนแขกรับเชิญหนึ่งคนและศิษย์หนึ่งร้อยคน อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสรองเจ้าสำนักกลับเชิญและเหล่าศิษย์ยินดีที่จะยอมรับการทดสอบของสำนักอนัสวรรค์ขอแสดงความยินดีกับการก่อตั้งสำนักอนัสวรรค์ หัวใจของหลายคนสั่นไหวช่างเป็นกิริยาที่ใจกว้างเสียนี่กระไรตระกูลโตแห่งอาณาจักรซีเว่เป็นฝ่ายที่มีอิทธิพลมากที่สุดในอาณาจักรซีเว่พวกเขาออกมาแสดงความยินดีกับเย่ฟู่เทียนและนำเสนอของขวัญ ขอบคุณสำหรับของขวัญของเจ้าเย่ฟู่เทียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเขาไม่ได้ถือกลับเขาตั้งใจที่จะยอมรับทุกอย่างรวมทั้งเหล่าศิษย์ด้วย รัศมีแห่งแสงสวรรค์อีกดวงลงมาจากฟากฟ้าร่างอีกกลุ่มหนึ่งบินลงมาคนตรงหน้าสวยและมีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อเธอเป็นผู้หญิงที่มีท่าทางไม่ธรรมดาเธอสวมชุดยาวสีดำและดูเหมือนราชินี เทพธิดาแห่งตระกูลเสี่ยวจากอาณาจักรจักรพรรดิกลางนำสมาชิกของตระกูลเสี่ยวมาด้วยเพื่อแสดงความยินดีกับพวกเราเสียงหนึ่งดังขึ้นหัวใจของใครหลายคนสั่นไหวผู้หญิงคนนั้นเป็นเทพธิดาแห่งตระกูลเสี่ยวจากอาณาจักรจักรพรรดิกลางหรือไม่ ศิษย์ของเจ้าเสี่ยวมู่หยูแสดงความเคารพต่อเธอเสี่ยวมู่หยูโค้งคำนับเย่ฟู่เทียนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เทพธิดาที่เป็นลูกศิษย์ของเขา หลายคนหายใจเข้าลึกๆขณะที่พวกเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนเย่ฟู่เทียนมีชื่อเสียงในอาณาจักรอื่นอยู่แล้วหรือ The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ตระกูลเซินที่เอาแต่ใจ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเขาได้ยินเสี่ยวมู่หยูกล่าวว่าเพื่อแสดงความยินดีกับการก่อตั้งสำนักอนาสวรรค์ข้าเป็นตัวแทนของตระกูลเสี่ยวมอบหนังสือโบราณ สามพัน เล่มเครื่องใช้ในพิธีกรรมระดับเหรินหวงหนึ่งร้อยชิ้น อุปกรณ์พิธีกรรมระดับนักบุญ หนึ่งพัน ชิ้นและสุสานที่ตระกูลเสี่ยวได้รับในอดีตห้าแห่งส่วนเรื่องแขกรับเชิญผู้อาวุโสและเหล่าศิษย์ที่จะมาเรียนรู้ข้าจะหารือกับท่านในภายหลัง ขอบคุณสำหรับของขวัญจากตระกูลเสี่ยวมู่อยู่มันยากสำหรับจะเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและพูด กลุ่มผู้สังหารทั้งเจ็ดแห่งอาณาจักรซีเว่อยู่ที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับพวกเราอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นในขณะนั้นนักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเจ็ดผู้สังหารลงมาจากฟากฟ้า ตระกูลหยวนหยางของอาณาจักรจักรพรรดิกลางอยู่ที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับพวกเราตระกูลหยวนหยางก็มาถึงเช่นกัน หยวนหงเป็นผู้นำตระกูลที่นี่เป็นการส่วนตัวเย่ฟู่เทียนบอกไม่ถึงเขาเมื่อตระกูลเสี่ยวกำลังมอบเทพธิดาในตอนนั้นตอนนี้สำนักอนาสวรรค์ได้รับการจัดตั้งขึ้นแล้วพวกเขากำลังใคร่ครวญว่าจะเข้าร่วมสำนักหรือไม่ วังสวรรค์ซางเซียวแห่งแดนสวรรค์ชั้นสูงอยู่ที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับพวกเรานักสู้ที่ทรงพลังอีกกลุ่มมาถึงแล้วหลายคนทำหน้าตกใจ อาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงอยู่ติดกับอาณาจักรอาณาสวรรค์วังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของการฝึกฝนในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงและมีสถานะที่โดดเด่นพวกเขายังมาในวันนี้ วังศักดิ์สิทธิ์อยู่เย่ของอาณาจักรแห่งเงาอยู่ที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับพวกเราเสียงใสดังขึ้นกลุ่มของบุคคลปรากฏขึ้นในอากาศมีคนไม่มากนักในกลุ่มและกลุ่มของพวกเขาดูอ่อนแอกว่ามหาอำนาจที่เหลือมาก คนตรงหน้ามีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อรัศมีของเธอไม่ซีดเมื่อเปรียบเทียบกับเทพธิดาแห่งตระกูลเสี่ยวเสี่ยวว่ามู่อยู่เธออาจจะมีความได้เปรียบในแง่ของรูปลักษณ์เธอดูเหมือนเทพธิดาจากวังศักดิ์สิทธิ์อยู่เย่ เทพธิดาแห่งวังศักดิ์สิทธิ์อยู่เย่ฉางซีได้มาชมการแสดงเธอไม่ได้คาดหวังว่าหลายฝ่ายจะเคารพเย่ฟู่เทียนเนื่องจากเป็นกรณีนี้เธอก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อแสดงความยินดีกับเย่ฟู่เทียน ขอบคุณเทพธิดาฉางซีเย่ฟู่เทียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มในขณะนี้นักสู้ที่ทรงพลังหลายคนกำลังยืนอยู่บนอากาศต่อหน้าสำนักอนัสวรรค์มันเป็นฉากที่งดงามมาก ภายใต้พวกเขาเมืองอนัสวรรค์เต็มไปด้วยความปั่นป่วนวุ่นวายขณะมองขึ้นไปที่ร่าง สำนักอนัสวรรค์ก่อตั้งขึ้นในวันนี้มันเป็นงานรื่นเริงที่มีขนาดที่ไม่มีใครเทียบได้กลุ่มจากทั่วทั้งเก้าอาณาจักรมาแสดงความยินดีกับเย่ฟู่เทียนนอกจากนี้กลุ่มเหล่านี้ล้วนแต่เป็นมหาอำนาจฉากนี้รุ่งโรจน์แค่ไหน นี่เป็นอิทธิพลที่วัยรุ่นผมขาวมีหรือไม่ ในความเป็นจริงเมื่อเย่ฟู่เทียนนำนักสู้ที่ทรงพลังมาเพื่อดับราชวงศ์อาณาสวรรค์และพระราชวังสวรรค์ม่วงผู้คนนับไม่ถ้วนในอาณาจักรอาณาสวรรค์ไม่เข้าใจว่าไทยมามหาอำนาจเหล่านี้จะให้ความช่วยเหลือแก่เขา อย่างไรก็ตามพวกเขาตระหนักได้ก็ต่อเมื่อได้เห็นฉากอันน่าตื่นตาต่อหน้าต่อตาว่าอิทธิพลของเย่ฟู่เทียนนอกอาณาจักรทั้งเก้าได้เติบโตขึ้นมากกว่าอิทธิพลของเขาในอาณาจักรรันสวรรค์ เย่ฟู่เทียนทำอะไรกันแน่เมื่อสุสานของเหล่าทวยเทพเปิดเมื่อปีที่แล้ว เข้าสำนักกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวผู้คนพยักหน้าและก้าวไปข้างหน้าพวกเขาทั้งหมดเข้าสู่สำนักอนัสวรรค์ เย่ฟู่เทียนมองไปที่ฝูงชนเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อจู่ๆเขาก็เห็นแสงสีทองอันเจิดจ้าจากเส้นขอบฟ้าแสงสว่างเปล่งเสียงคำรามอันยิ่งใหญ่ จักรพรรดิไทโซนขมวดคิ้วและยกมือขึ้นไปยังแสงศักดิ์สิทธิ์สีทองทันใดนั้นฝ่ามือยักษ์ปรากฏขึ้นในอากาศและผลักตรงไปยังแสงสีทองศักดิ์สิทธิ์ บูม ได้ยินเสียงดังแสงศักดิ์สิทธิ์สีทองกระจัดกระจายฝ่ามือยักษ์ก็แตกเป็นเสียงเสียงอย่างไรก็ตามถึงกระนั้นรังสีของแสงสีทองก็ยังสามารถทะลุผ่านอากาศและเจาะตัวเองลงไปที่พื้นของสำนักอนัสวรรค์เสียงดังมาพร้อมกับการกระแทกหลุมปรากฏขึ้นภายในสำนักอนัสวรรค์ มันคือใครหลายคนมองออกไปอย่างไม่ปกติใครจะกล้าทำให้เทศกาลนี้เลอะเทอะ ใครจะกล้าเป็นคนอวดดีนี้ บูม รัศมีของแสงทองศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมท้องฟ้าผู้คนนับไม่ถ้วนมองท้องฟ้าและรู้สึกใจสั่นพวกเขาเห็นบัลลังก์ทองคำปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าร่างหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์และมองลงมาที่ทุกคนร่างนั้นดูเหมือนเทพผู้ยิ่งใหญ่ ร่างจำนวนมากปรากฏขึ้นข้างหลังเขาร่างทั้งหมดสวมชุดเกราะสีทองและดูเหมือนเทพ อาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนสวรรค์ชั้นสูงหลายคนอุทานความเกลียดชังระหว่างเย่ฟู่เทียนและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปนักสู้ที่ทรงพลังจากอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน เมื่อเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขากำลังโจมตีราชวงศ์อาณาสวรรค์พวกเขาต้องการฆ่าเย่ฟู่เทียนอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เนื่องจากกองกำลังเย่ฟู่เทียนได้รวมตัวกันเพื่อโจมตีราชวงศ์อาณาสวรรค์แข็งแกร่งเกินไป เมื่อสำนักอาณาสวรรค์ถูกสร้างขึ้นราชาแห่งแคว้นศักดิ์สิทธิ์ได้มาเป็นการส่วนตัวเขาเป็นขุมพลังที่แท้จริงร่างที่ยืนอยู่ด้านบนสุด เขายังคงแสดงท่าทีเย่อหยิ่งแม้ว่าหลายฝ่ายจะมาแสดงความยินดีกับเย่ฟู่เทียนในวันนี้เขานั่งอยู่คนเดียวบนบัลลังก์ในท้องฟ้านอกจากจักรพรรดิไท่ซวนแล้วไม่มีใครที่มาในวันนี้สามารถต่อต้านราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ได้ ราชาแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทองคำนั่งเงียบๆบนบัลลังก์เขามีสายตาที่แหลมคมในขณะที่เขามองผ่านฝูงชนที่สำนักอาณาสวรรค์เขาไม่ได้พูดแต่เขามีอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวเพียงแค่นั่งอยู่ที่นั่น ในตอนนี้ทุกคนในอาณาจักรสูงสุดทั้งเก้ารู้เรื่องความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างเย่ฟู่เทียนและอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ บุตรชายสองคนของกษัตริย์เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเย่ฟู่เทียนตอนนี้เย่ฟู่เทียนกำลังพยายามจัดตั้งฝ่ายในอาณาจักรอาณาสวรรค์เขากำลังพยายามตอบโต้กับอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตหรือไม่ กลุ่มเหล่านี้ที่เข้าร่วมสำนักอาณาสวรรค์ในวันนี้ดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวพระราชาเลย วันนี้พระราชาทรงแสดงเจตคติโดยนั่งอยู่ที่นั่น ถ้าเขาไม่กลัวพระราชวังว่างเปล่าราชาคงจะโจมตีเย่ฟู่เทียนโดยตรง สายตาของเย่ฟู่เทียนกวาดไปทางร่างในอากาศเขามีสายตาที่เย็นชาราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์วางท่าคุกคามโดยนั่งอยู่ที่นั่นเย่ฟู่เทียนไม่มีทางที่จะจัดการกับเขา จักรพรรดิไท่ซวนก็มองอีกฝ่ายอย่างไรก็ตามมาอีกฝ่ายไม่ได้ก่อปัญหาโดยตรงเขาเพียงแค่นั่งบนท้องฟ้าเหนือสำนักอาณาสวรรค์ ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่บัดนี้เจ้าออกจากวิหารสายธารสวรรค์แล้วเจ้าตั้งใจจะจัดตั้งฝ่ายของตนเองหรือไม่อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมาที่พวกเขากลุ่มนักสู้ที่กล้าหาญปรากฏตัวขึ้นในอากาศรัศมีศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาห่อหุ้มอากาศมันน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ คนพวกนี้เป็นใครหลายคนจากอาณาจักรอาณาสวรรค์ถาม นักสู้จากตระกูลเซินแห่งอาณาจักรจักรพรรดิกลางใครบางคนกล่าวมันทำให้หัวใจของผู้คนนับไม่ถ้วนสั่นสะท้าน พวกเขาเคยได้ยินชื่อตระกูลเซินโดยธรรมชาติพวกเขาเอาแต่ใจมากพวกเขาเป็นมหาอำนาจที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรเก้าอาณาจักรสูงสุด ดูเหมือนว่าแม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะมีอิทธิพลอย่างมากแต่เขาก็มีศัตรูจำนวนมากเช่นกันอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซินไม่พึงพอใจอย่างยิ่งกับการสร้างสำนักอาณาสวรรค์ แน่นอนว่าความทุกข์นี้ก็เป็นรูปแบบของความกลัวเช่นกัน ในอดีตมีคนไม่มากที่จะคิดมากเกี่ยวกับการฝึกฝนเย่ฟู่เทียนในสำนักเซินเทียนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาพวกเขาอนุญาตให้เขาฝึกที่นั่น อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมีส่วนร่วมในการกระทำอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้หลังจากที่เขาออกจากสำนักเซินเทียนเขาได้กลายเป็นผู้ปกครองของอาณาจักรอนัสวรรค์ สามกลุ่มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรอนัสวรรค์ถูกทำลายลงเพราะเขาแม้ว่ากลุ่มชั้นยอดอย่างอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเซินไม่สนใจเรื่องนั้นแต่ก็ถือว่าเป็นลางไม่ดี การสร้างสำนักอนัสวรรค์เชื่อมโยงกลุ่มผู้มีอิทธิพลโดยตรงเข้าด้วยกันโดยตรงรู้สึกแผ่วเบาราวกับเป็นพันธมิตรเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้อาวุโสสายทานสวรรค์เป็นเจ้าสำนักสำนักอนัสวรรค์ตระกูลเซินคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ หากสำนักอนัสวรรค์แข็งแกร่งเพียงพอแล้วผู้อาวุโสสายทานสวรรค์จะไม่ใช้พลังของสำนักอนัสวรรค์เพื่อโจมตีตระกูลเซินหรือ นี่เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อตระกูลเซิน ในที่สุดเย่ฟู่เทียนก็ได้รับการยกย่องอย่างมากจากตระกูลเซิน ยิ่งวันนี้เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองมากขึ้นเรื่องที่แย่กว่านั้นก็มองไปที่ตระกูลเซิน เทพนิยายในตอนนั้นได้ผ่านไปแล้ววันนี้ข้ามาที่สำนักอนัสวรรค์เพื่อช่วยลูกศิษย์ของข้าในการแพร่กระจายเส้นทางของเขาผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์มองขึ้นไปที่นักสู้ที่ทรงพลังของตระกูลเซินและกล่าวพวกเขามาตามที่เขาคาดไว้ ตระกูลเซินไม่ได้ให้อภัยเขาอย่างแท้จริง ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่เจ้าควรกลับไปที่อาณาจักรเทียนเหอสถานที่นี้ไม่เหมาะกับเจ้านักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินกล่าวน้ำเสียงของเขาสงบและรวบรวมไว้แต่กลับให้ความรู้สึกแข็งแกร่งเป็นพิเศษ เขาต้องการให้ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์ออกไปเขาไม่ยอมให้ดำรงตำแหน่งเจ้าสำนักของสำนักอนัสวรรค์ พวกเขาสามารถปล่อยให้ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์ออกไปได้ถ้าเขาอยู่ในอาณาจักรเทียนเหออย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามพวกเขาจะไม่อนุญาตให้เขาตั้งกลุ่มอื่น นอกจากนี้ขบวนพาเหรดอันงดงามของสำนักอนัสวรรค์ในปัจจุบันจะเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อตระกูลเซินในอนาคต เย่ฟู่เทียนเป็นเรื่องยากที่จะรับมืออย่างไรก็ตามพวกเขาจะไม่ยอมให้ผู้อาวุโสสายทานสวรรค์อยู่ที่นี่ ตระกูลเซินพยายามควบคุมอิสรภาพของเขาหรือไม่จักรพรรดิไท่ซวนมีน้ำเสียงเย็นชาเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในเทพนิยายในตอนนั้นและเขาก็ช่วยไม่ได้มิฉะนั้นเขาก็จะเข้าไปพัวพันกับวิกฤตด้วยวันนี้ตระกูลเซินยังคงเอาแต่ใจอยู่อย่างนั้น ใช่คนที่ยืนอยู่หน้ากลุ่มของตระกูลเซินตอบเขามองไปทางจักรพรรดิไท่ซวนและกล่าวว่าท่านเจ้าข้านี่เป็นเรื่องระหว่างตระกูลเซินกับผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์เรารู้ว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าของเจ้าและเราเคารพเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าไม่ควรเข้าไปยุ่งในเรื่องนี้ จักรพรรดิไท่ซวนขมวดคิ้วเล็กน้อยตระกูลเซินก็เอาแต่ใจเหมือนเคยอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของตระกูลเซินนั้นมีอยู่จริงแม้แต่เขาอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้โดยตรง นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะไม่สนใจตระกูลเซินราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์บนท้องฟ้าก็ยังอยากต่อสู้ หากพวกเขาประทุขึ้นสู่ความขัดแย้งกับตระกูลเซินอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จะไม่สุภาพและจะเข้าร่วมการต่อสู้ ราชาแห่งอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์จ้องขโมงอย่างมากเขาคาดหวังว่าตระกูลเซินจะมาถึงนั่นเป็นเหตุผลที่เขาเดินทางมาเองที่นี่นี่เป็นภัยคุกคามเขาต้องการดูว่าพันธมิตรของสำนักอนัสวรรค์มีความมั่นใจเพียงใด หลายกลุ่มชั้นนำได้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อแสดงความยินดีกับเย่ฟู่เทียนและส่งศิษย์ไปที่สำนักอนัสวรรค์เพื่อฝึกฝนดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะสร้างพันธมิตรอย่างไรก็ตามราชาต้องการดูว่าพันธมิตรจะมีเสถียรภาพเพียงใด พวกเขาสามารถก้าวไปข้างหน้าเพื่อต่อต้านตระกูลเซินที่เอาแต่ใจในเรื่องนี้ได้หรือไม่ ในความเป็นจริงหลายกลุ่มชั้นนำในฝูงชนมีความเกลียดชังกับเย่ฟู่เทียนตัวอย่างเช่นตระกูลเทพยุทธจากอาณาจักรจักรพรรดิกลางวิหารเทียนซุนและสำนักเทียนหยู อย่างไรก็ตามพวกเขามาเพื่อเป็นสักขีพยานในการประโคมเท่านั้นความเกลียดชังของพวกเขากับเย่ฟู่เทียนนั้นไม่ลึกและพวกเขาไม่จำเป็นต้องก้าวออกไปเมื่อตระกูลเซินอยู่รอบรอบสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือชมปรากฏการณ์ บรรยากาศถูกระงับอย่างรวดเร็วพื้นที่กว้างใหญ่เงียบลงเล็กน้อยอดีตไม่วุ่นวายอีกต่อไปอย่างไรก็ตามหลายคนยังคงถามถึงสถานการณ์อย่างเงียบๆพวกเขาไม่เข้าใจความเกลียดชังระหว่างกลุ่มเหล่านี้อย่างเต็มที่ สมาชิกที่ทรงพลังจากตระกูลเสี่ยวก้าวไปข้างหน้าเขาไม่ได้พูดอะไรสักคำเมื่อนักสู้ที่ทรงพลังจากตระกูลเซินขัดจังหวะเขาข้าจะพูดซ้ำนี่เป็นเรื่องระหว่างตระกูลเซินและผู้อาวุโสสายทานสวรรค์มันไม่เกี่ยวอะไรกับฝ่ายอื่นๆเป็นการดีที่สุดที่คนอื่นๆจะไม่เข้าไปยุ่ง พวกเขากำหนดเป้าหมายเฉพาะผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงพวกเขากำลังฝึกฝนความกลัวภายในสำนักอนัสวรรค์